ในยุครัตนโกสินทร์นี้แม้ว่ามีสมเด็จพระสังฆราชมาแล้วหลายพระองค์แต่ที่ได้รับพระราชทานนามตามพระสุพรรณบัตรว่าญาณสังวรนั้นมีอยู่เพียงสองพระองค์เท่านั้น พระองค์แรกคือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนซึ่งเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าทรงเป็นพระมหาเถระ ที่ทรงภูมิธรรมอันประเสริฐยิ่งในพระพุทธศาสนาทรงอภิญญาและอิทธิปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องชื่อลือชาแห่งยุครัตนโกสินทร์ พระองค์ที่สองคือสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันได้รับพระราชทานนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และถ้าจะนับเนื่องในเรื่องทรงอภิญญาทรงอิทธิปาฏิหาริย์อันเป็นที่ประจักษ์แล้วก็กล่าวได้ว่า ในยุครัตนโกสินทร์นี้มีพระสมเด็จพระสังฆราชและสมเด็จพระราชาคณะเพียงสามรูปเท่านั้น นั่นคือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒนมหาเถระองค์ปัจจุบัน พระคุณของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนและสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั้นเป็นที่รู้ประจักษ์โดยทั่วไปไม่จำเป็นต้องกล่าวซ้ำอีก และในโอกาสนี้ย่อมสมควรกล่าวถึงพระคุณประการนี้ในสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒนมหาเถระเป็นสำคัญ ที่มาของคำว่าญาณสังวรนั้นมาจากความสำรวม หรือความสำรวมในสามระดับตามภูมิธรรมในพระพุทธศาสนา คือศีลสังวรอินทรีย์สังวรและญาณสังวร ศีลสังวรได้แก่การสำรวมหรือสำรวมในศีลโดยศีลที่ว่านี้หมายถึงศีลสองชนิด คือศีลซึ่งมีลักษณะเป็นพระวินัยตามพระปาติโมกข์ชนิดหนึ่ง และศีลจากพระโอษฐ์ซึ่งเป็นศีลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเพื่อการศึกษาและปฏิบัติในการประพฤติพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยแห่งพระบรมศาสดาโดยตรง ได้แก่จุลศีลมัชฌิมศีลและมหาศีล เมื่อศีลสมบูรณ์บริสุทธิ์แล้วย่อมเป็นบาทฐานแห่งสมาธิและปัญญา เพื่อถึงซึ่งความหลุดพ้นหรือนิพพานในที่สุด อินทรีย์สังวรได้แก่การสำรวมหรือสังวรในอินทรีย์ทั้งปวงโดยเฉพาะ ในที่นี้หมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจให้มีความเป็นปกติ ไม่วอกแวกหวั่นไหวเมื่อกระทบกับอายตนะภายนอก ได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ต่างๆ ถึงซึ่งความเป็นอุเบกขา ญาณสังวร ได้แก่การสำรวมหรือสังวรในญาณซึ่งครอบคลุมถึงรูปฌานและอรูปฌานขึ้นไปจนถึงญาณทั้งสามอันเป็นสุดยอดสามวิชาในพระพุทธศาสนา คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณและอาสวัคยญาณ พระนามญาณสังวรของสมเด็จพระสังฆราชทั้งสองพระองค์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงมีที่มาจากคำว่าญาณสังวร และความหมายของญาณสังวรอันเป็นภูมิธรรมขั้นสูงและสูงที่สุดในพระพุทธศาสนานั่นเอง ศีลสังวรอินทรีย์สังวรและญาณสังวร เมื่อบริบูรณ์แล้ว พระตถาคตเจ้าทรงตรัสรับรองว่าสามารถกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้นานาประการ อันสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒนมหาเถระทรงอิทธิปาฏิหาริย์หลายประการ ทั้งอนุสาสนีปาฏิหาริย์และอิทธิปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ในการเทศนาอบรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้รู้ให้เข้าใจและสามารถน้อมนำพระธรรมคำสอนไปประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมได้ สมเด็จพระญาณสังวรทรงพระคุณอันประเสริฐในด้านอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยมาแต่ครั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่โปรดให้ทรงนิพนธ์คำสอนหลากหลายเรื่อง เพื่อเป็นคู่มือการศึกษาและปฏิบัติของชาวพุทธ อันมีประจักษ์พยานหลักฐานอยู่ในปัจจุบัน อิทธิปาฏิหาริย์ คือการกระทำความมหัศจรรย์เหนือกว่าความสามารถของมนุษย์ธรรมดา ซึ่งในประการนี้คนจำนวนมากอาจไม่รู้หรือไม่ทราบ กระทั่งเข้าใจว่าทรงเป็นแค่พระสงฆ์ธรรมดาที่ปฏิบัติธรรมวินัยไปตามปกติ แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันทรงอิทธิปาฏิหาริย์ตามภูมิธรรมอันประเสริฐสูงที่พระองค์ทรงบรรลุแล้ว และเคยมีผู้เห็นประจักษ์หลายครั้ง ดังที่จะยกมาเป็นตัวอย่างดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่ง เมื่อครั้งที่ยังมีสงครามระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับสั่งให้นิมนต์พระมหาเถระทางภาคอีสานหลายรูปซึ่งเป็นพระป่า ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางแต่มีภูมิธรรมขั้นสูง ด้วยการคมนาคมและการสื่อสารในสมัยนั้นตลอดจนอุปสรรคในด้านความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดต่อนิมนต์พระมหาเถระเหล่านั้นได้ พลตรีอมรรัตน์จินตกานนท์นายทหารราชองครักษ์ได้รับมอบหมายให้ไปทูลสมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งขณะนั้นยังคงมีสมณศักดิ์ที่พระศาสนโสพล ขอให้ช่วยนิมนต์แทน หลังจากรออยู่ครู่หนึ่ง ก็ได้รับคำตอบว่า ได้นิมนต์เรียบร้อยแล้วให้ทางสำนักพระราชวังจัดรถไปรับณที่นัดหมายตามวันเวลาที่กำหนด ปรากฏว่าการติดต่อนิมนต์ครั้งนั้นไม่ได้ใช้เครื่องมือสื่อสารใดๆเลยแต่เป็นการติดต่อนิมนต์ด้วยโทรจิต ซึ่งเป็นการกระทำอิทธิปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา เรื่องที่สอง เมื่อร่วมยี่สิบปีที่ผ่านมาครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประชวรสมเด็จพระสังฆราชพร้อมด้วยสมเด็จพระราชาคณะที่ทรงภูมิธรรมขั้นสูงรวมสี่รูป ได้เข้าไปเฝ้าและเจริญสมาธิจิต กระทำสัตยาธิฐานให้ทรงหายประชวร ก็ทรงหายประชวรโดยพลันเป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง เรื่องที่สาม เหตุการณ์ตอนที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชทรงพระประชวรหนักจนเป็นที่คาดหมายว่าอาจถึงสิ้นพระชน ทั้งพระและโยมเมื่อได้ทราบข่าวต่างพากันร่ำไห้อาลัยตามกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสอาราธนาสมเด็จพระสังฆราชว่าอย่าเพิ่งดับขันขอให้ทรงพระชนต่อไปเพื่อช่วยพระองค์ท่าน ขณะนั้นสมเด็จพระสังฆราชแม้ทรงประชวรหนักแต่ยังทรงมีพระสติมั่น ได้ยินกระแสพระราชดำรัสแล้วทรงพยักหน้ารับอาราธนา หลังจากนั้นทรงเจริญอิทธิบาทตามที่พระบรมศาสดาทรงตรัสสอน พระอาการประชวรหนักก็คลายลงและทรงพระชนชีพต่อมาจนสิริอายุหนึ่งร้อยปีเป็นที่อัศจรรย์ เป็นเหตุการณ์อย่างเดียวกันกับเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้แพทย์หลวงไปอาราธนาเจ้าคุณพุทธทาสเมื่อครั้งที่ป่วยหนัก มีอาการหัวใจวายเส้นเลือดหัวใจตีบความดันสูงถึงสามร้อยและน้ำท่วมปอด ท่านเจ้าคุณพุทธทาสรับอาราธนาแล้วก็เจริญอิทธิบาทกำจัดอาการป่วยจนหายเป็นปกติ กระทั่งถึงเวลาประกาศปลงอายุสังขารในเวลาต่อมา หมายเหตุผู้อ่าน ขออธิบายเสริมเรื่องนี้นะครับ หลายคนคิดว่าเรื่องของพลังทางจิตเป็นเรื่องงมงาย แต่ปัจจุบันหลายชาติทั่วโลกได้พิสูจน์และทดลองมาหลายรูปแบบ ติดต่อกันมาหลายปีจนเป็นที่ปรากฏระดับหนึ่งแล้วนะครับว่า เมื่อเราคิดพูดทำจะเกิดกระแสจิตหรือเป็นคลื่นพลังงานอย่างหนึ่งที่วัดผลได้ทางวิทยาศาสตร์ เปรียบเทียบง่ายๆ กระแสความคิดเป็นคลื่นพลังงานคล้ายกับคลื่นวิทยุที่แม้เราจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็สามารถส่งต่อและแปลเป็นเสียงในเครื่องรับวิทยุอีกเครื่องหนึ่งได้ ทดสอบด้วยตัวเองง่ายๆกับพลังทางจิตที่เราทุกคนก็สัมผัสได้นะครับ เช่นเวลาที่เราถูกใครแอบมอง แม้เราจะไม่ได้หันไปมองแต่เราจะรู้สึกเหมือนมีใครมอง เมื่อหันไปมองจึงเห็นว่ามีคนแอบมองอยู่จริงๆ นั่นก็คือคลื่นพลังจิตแบบหนึ่งที่มากระทบกับคลื่นพลังงานของเรา อีกแบบหนึ่งก็เช่น เมื่อเราไปนั่งใกล้คนที่กำลังมีความสุข เราจะรู้สึกมีความสุขหรือสบายใจไปด้วย แต่เมื่อเราไปนั่งใกล้กับคนที่กำลังเครียด มีความทุกข์ แม้เขาจะไม่บอกอะไรเรา แต่เราจะรู้สึกได้ว่าเราจะหงุดหงิดเครียดหรือไม่สบายใจไปด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์กำลังพิสูจน์ได้เรื่อยๆนะครับ มีงานทดลองที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เช่นการทดลองเรื่องความรู้สึกทางจิตที่แผ่ออกไปและมีผลต่อโมเลกุลน้ำ ทำให้โมเลกุลของน้ำเปลี่ยนไปตามความรู้สึกและอารมณ์ของแต่ละคนได้จริง และแม้แต่การเพาะปลูกต้นไม้ กระแสจิตที่ดีเช่นคำชมก็ส่งให้อัตราการงอกและการเจริญเติบโตดีขึ้น ต่างกับการด่าหรือกระแสพลังงานลบที่ส่งไปให้กับต้นไม้ซึ่งจะพบว่าอัตราการงอกต่ำและไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ สำหรับหลายสิ่งที่หลายคนยังไม่ได้พบยังไม่ได้เห็น ก็อย่ารีบด่วนปฏิเสธว่าไม่มีจริงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง จะไม่ปฏิเสธอะไร ตราบใดที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่มีจริง แต่เขาจะแค่บอกว่ายังพิสูจน์ไม่ได้เท่านั้น ซึ่งในเรื่องของกระแสจิต ปัจจุบันวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้วมากมายหลายแง่มุม ดังนั้นใครที่ไม่เคยศึกษาก็ควรจะศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่ใช่เอาแต่ความเชื่อของตนเอง ว่าฉันไม่เห็นต้องไม่มี ซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่พึงมีในบัณฑิต ซึ่งคนฉลาดจริงเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ อยากยกตัวอย่างที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้อ่านสักเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับกระแสพลังจิตมีผลจริง หลายปีมาแล้วที่ผมผู้อ่านหรือโจโฉได้ออกบรรยายธรรมะในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ทางจิต และก็มีการประยุกต์การสอนสมาธิแบบง่ายเพื่อเด็กและเยาวชนและคนทั่วไป โดยใช้เป็นวิธีทำสมาธิดอกไม้ ใช้ดอกไม้เป็นสื่อ ซึ่งปรากฏว่าได้ผลและทำให้คนทั่วไปและเยาวชนสามารถทำสมาธิได้ง่ายขึ้น ในคอร์สหนึ่งที่เปิดอบรมนะครับ ก่อนจบบรรยายจะมีการให้ฝึกทำสมาธิในรูปแบบนี้ ซึ่งปรากฏว่า ผู้เข้าร่วมอบรมได้ทำตาม และส่งพลังความรู้สึก ใช้ดอกไม้เป็นนิมิต ส่งไปให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาล เมื่อจบการบรรยาย ก็เดินทางไปเยี่ยม ผู้ป่วยก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเวลาประมาณหกโมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเราทำสมาธิส่งไปให้นะครับ ผู้ป่วยบอกเองว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกสบายตัวยังบอกไม่ถูก อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ก็บรรเทาลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ และอีกรายหนึ่ง คุณแม่ซึ่งจมูกมีปัญหาและไม่ค่อยได้รับกลิ่นอะไรมานานมาก แต่ขณะที่ลูกสาวทำสมาธิใช้ดอกไม้เป็นนิมิตส่งกระแสจิตไปให้นั้น ปรากฏว่า อยู่ดีๆคุณแม่ได้กลิ่นดอกไม้ชัดมากนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กน้อยที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วยังมีอีกมาก ทั้งการทดลองระดับโลกและการทดลองที่สามารถทำได้ด้วยตนเองทุกเวลา ที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังทางจิตมีจริงเป็นคลื่นพลังงานแบบหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องงมงายหรือไสยศาสตร์แต่อย่างใดนะครับ และทุกวันนี้พลังจิตก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคน และเราก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใจที่ดีใจที่สบายจะส่งให้มีความสุข คนที่อยู่ใกล้คนมีความสุขก็จะมีความสุขไปด้วย ดังนั้น คนที่มีพลังจิตที่ดี มีพลังแห่งความสุขอยู่ในใจ เมื่อไปไหน ใครเห็นใครก็จะมีความสุข การค้าขายติดต่อก็จะง่ายขึ้น จะเป็นที่รักที่เอ็นดูของคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น เมื่อใครเห็นใครก็เมตตา ทำให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและในชีวิตได้โดยง่าย อันนี้ก็เป็นผลที่เห็นได้ชัดจากเรื่องของพลังจิต และพลังจิตจะดีได้ก็ต่อเมื่อมีการฝึกจิต ฝึกกระแสจิตให้มีเมตตา ให้มีความสงบ และเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่คนจะมีจิตเป็นสุขได้ก็ต่อเมื่อทำความดีเป็นประจำเท่านั้น ในทางการแพทย์ การทำความดีทำจิตสงบ จะช่วยให้สมองหลั่งสารเคมีดีๆออกมา ทำให้ร่างกายสุขภาพดีอีกด้วย ซึ่งตรงกันข้าม กับคนชั่ว คนทำไม่ดี หรือคนคิดไม่ดี มีความเครียดสูง ร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีไม่ดีออกมาทำร้ายตัวเอง ทำให้เกิดโรคมากมายนะครับ ทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่หลายคนไม่ยอมศึกษา ก็ไม่ยอมเชื่อ และมองเป็นสิ่งงมงายไปทั้งหมด ไม่ควรปิดกั้นตัวเองนะครับ ในยุคปัจจุบันเรามีข้อมูลให้ศึกษา มีการทดลองให้เห็นมากมาย ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ หากว่าเรายังไม่ปฏิบัติถึงจุด ดังนั้น จึงไม่ควรมองเรื่องศาสนาเป็นแค่ความเชื่อหรือความงมงาย แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุผลและสามารถพิสูจน์ได้ เพียงแต่ว่าวิทยาศาสตร์สมัยปัจจุบันยังไม่ก้าวหน้าพอที่จะพิสูจน์เรื่องของนามธรรมได้ละเอียดพอเท่านั้นเองนะครับ